ใครจะไปงาน Bangkok Design Week 2024 นี้ จับตารถบัสคันสีฟ้าเหลืองนี้ไว้ให้ดี เพราะเขาเป็นรถบริการรับส่งฟรี ที่ชื่อว่า Go Go Bus อากาศข้างนอกจะร้อนขนาดไหน พอขึ้นรถคันนี้มาบอกเลย แอร์ตีเข้าหน้าเย็นฉ่ำที่นั่งก็กว้างขวาง พร้อมกระจกบานใหญ่และกล้องวงจรในรถ เขามีจุดจอดรถทั้งหมด 19 จุดที่สำคัญ หมดห่วงปัญหานั่งเลยป้าย เพราะเขามี AI ไว้ประกาศถึง 3 ภาษา ทั้งอังกฤษ ไทย และอีสาน
บ้านตรอกถั่วงอก Interchange with MRT เชื่อมต่อ MRT ได้ที่จุดจอดนี้ ลงจอดต่อไป บ้านตรอกถั่วงอก
ส่วนตารางรถมันเป็นอย่างนี้เธอ คันแรกออก 9 โมง และคันสุดท้ายจบที่ 3 ทุ่ม ซึ่งรถเนี่ยออกทุกๆ 1 ชั่วโมงเลย เวลาเดินรถก็ประมาณ 30 นาที จุดเริ่มต้นและสิ้นสุดอยู่ที่อาคารไปรษณีย์กลาง แถมดูเส้นทางแบบเรียลไทม์ผ่าน QR code นี้ได้ อย่างนี้ก็ไม่ต้องเดินไกลให้เมื่อยกันแล้ว ครั้งหน้า THE STANDARD LIFE จะพาไปกิน ดื่มเที่ยวที่ไหน ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยล่ะ จะได้ไม่พลาด